ก่อนดูหรือหลังดูเสร็จอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วย ถ้าคุณเป็นคนที่กดแล้ว ขอให้คุณนั้นขับรถเก่ง
ยำยำนม
โอ้ยเฮฟเว้ย
โอ้สวัสดีนะโซเจอร์
สวัสดีเจ้าเฮฟวีอ้วนตุยหนุ่ยอะฮะ
อย่าพูดอ้วนนะ
หุบปากไปเฮฟวีวันนี้เราจะมาปราบผีกัน พร้อมหรือยังสำหรับการปราบสัมภเวสีของเรา
พร้อมแล้ว
เอาละให้ไปก่อนเราจะไปทำอะไรกันเรามาประกาศรายชื่อผู้โชคดีให้น้องๆหนูๆเพื่อนๆจากดาวอังคารดาวโลกอื่นฟังกันก่อนดีกว่า
ใช่แล้ว
เอาล่ะคนดูคลิปที่แล้วเป็นคลิปเล่น Minecraft เปิด lucky block สินะโซเจอร์ถามไว้ว่าคนดูจะมีวิธีเปิด lucky block ยังไงมีน้องคนนึงตอบตนใจมากเลยน้องคนนั้นมีนามว่าน้องพับนะครับเรียกสั้นๆนะน้องพับนะครับน้องบอกว่าให้ลุงพลเปิด
หนานี้
ลุงพลจากบ้านกกอกอะรู้จักป่ะเฮ้ยจะว่าถ้าลุงพลเปิดออกมาจะว่าลุงพลน่าจะเจอใบข้อหาของเขาอะประมาณ10 กว่าคดีแล้วมั้งเลย <laughs> 15 ข้อหา
โอ้โห
<laughs> นี่ก็คือรายชื่อผู้โชคดีนะจ๊ะใครอยากจะเป็นผู้โชคดีอย่างนี้ก็อย่าลืมดูคลิปให้จบแล้วก็ไปฟังคำถามท้ายคลิปนี้ด้วยนะจ๊ะแค่ท้ายคลิปนี้มีเหมือนเดิมนะจ๊ะ
ใช่แล้ว
เฮ้ยเราไปหาลูกค้ากันดีกว่าโอ้โห โอ้โหแหมไปทำล้อใหม่มาเป็นไงล่ะ คุณนะ
หนานี้ อุ้ย
โอ้ตาตาแป๋วคุณฉันจำเธอได้เธอเคยให้เราไปป่าบไอตัวจิ้งเหลนกลายพันธุ์
อู้ฉันไม่ได้เจอคนนี้นานแล้ว ใช่แล้วโอ้ยไม่ได้เจอหน้ากันนานเลยลูกค้า
เฮฟเวถามลูกค้าว่าลูกค้าต้องการความช่วยเหลืออะไร
โอ้โซเจอร์ฉันได้คำตอบแล้ว
หน้าแกไปกันอะลูกค้าว่าอะไรเฮฟเว
ลูกค้าผมว่ามันมีตัวประหลาดอะนะขึ้นมาจากใต้ทะเลอะนะมันขึ้นมารบกวนเธอตอนเวลานอนอยู่อะ
นั่นเรือนั่นใช่เรือที่เธอนอนอยู่หรือเปล่า
ใช่ว่าน่าใช่
<laughs> มันลงไปใต้ทะเลลึกแล้วกลายเป็นไททานิกแล้วเนี่ยมันต้องขนาดใหญ่ขนาดไหนวะถึงมันโค่นเรือลำมาคือมาขนาดนั้นได้อะ
ฉันต้องว่ามันต้องโคตรใหญ่แน่นอน
มันมีน้ำอะไรให้ไปผีตัวเนี้ยไอ้เจ้าสัมภเวสีใต้ทะเลลึกตัวนี้
ลูกค้าว่ามันมีชื่อว่าตัวเฮ่ใต้ทะเลลึกอะนะ
ตัวอะไรนะตัวอะไรนะ
ตัวเฮ่ใต้ทะเลลึกอะนะ
ไม่ใช่ตัวไอ้เหี้ยเหรอครับ
ไม่ใช่
ไหนทำไมเฮฟ
นายพูดไม่ดีเลย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหลืมไปว่าพูดคำหยาบนะ แล้วว่าแต่เราจะต้องอัญเชิญมันยังไงอะเฮฟวี่
สิ่งของที่ลูกค้าบอกว่าให้เราสั่งมาเราสั่งมาแล้วที่เรียบร้อยครับ
อ๋อใช่เฮฟวี่ฉันจำได้แล้วลูกค้าบอกว่าให้เราซื้อของที่มันใช้อัญเชิญมันเฮฟวี่ไอของนี้จะไปซื้อมาจากหมอดูแถวบ้านฉันเลยเนี่ย
อ้าวแล้วนายลบรถทิ้งไปทำไมโอ้โห
ฉันต้องลบรถทิ้ง
โอ้บ่อเลือดแล้วเนี่ย
นายรู้เปล่าว่าไอ้เจ้าสิ่งนี้มันทำงานยังไง
ทำงานไง
มันเป็นตัวกลางในการสื่อสารกับสัมภเวสีเฮฟวี่
อ๋อนี่
ใช่เฮฟวี่ถ้ามันเป็นบ่อเลือดเมื่อไหร่แปลว่าสัมภเวสีรับรู้แล้วแต่ก่อนอื่นฉันจะต้องตั้งไว้ตรงนี้ให้ไอ้เจ้าเครื่องนี้มันตรวจจับบริเวณนี้ก่อนโอเคเฮฟวี่ดูมาว่ามันจะตรวจจับได้แล้วแค่นี้นายก็รอว่ามันตรวจจับได้หรือยังนะ
โอ้ได้สิว้าว อุ้ย
เยี่ยมเยี่ยมเป็นนับว่าเป็นสัญญาณที่ดีว่ามันรู้แล้วเฮ้ยนายต้องคุยกับมัน
มันก็เป็นแค่ตัวเฮ้ตัวหนึ่งที่แบบอยากจะขึ้นมาบนบกอะนะมันอยากจะกินผักบนโลกนะ
ตัวเฮ่อะไรกินผักนายบอกฉันที
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันมันบอกว่ามันกินปะการังใต้ทะเลมาบ่อยแล้วมันเบื่อ
ฮะที่ฉันเคยบอกว่าน้ำทะเลมันจืดที่มันยังพอฟังได้มันอาจจะมีนะแต่ไอตัวเฮ่ที่มันกินปะการังกินผักฉันไม่เคยเห็น หลอกลวงหลอกลวงบอกมาดีๆเดี๋ยวนี้เฮ้ย
เออ แล้วก็น่ามันบอกมาแล้ว
<laughs> ตัวเฮ่อะไรวะ
ฉันจะไม่รู้
แปลว่าไอ้นี่มันไม่ใช่ตัวเฮ่ธรรมดาแล้วมันน่าจะเป็นสัมภเวสีชัดเจนเฮ้ยรับรองว่าปากมันจะเวอะแน่นอน
โอ้โห
เวอะแน่อยากกินใช่ไหมไอ้เจ้าตัวเฮ่ใต้ทะเลลึกมาเอาไปพระเจ้า โอ้ย
อุ้ย
ระเบิดใต้น้ำเฮฟวี่นายลองลงไปดูซิว่ามันเป็นไงบ้าง ลงไปเลยลงไปเลยลงไปลึกเลย
บูบู บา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 
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้ เฮฟวี่นายขึ้นมาแล้ว เฮฟวี่นายอยู่ไหนโอ้
โอ้
เฮฟวี่เฮฟวี่มันออกมาแล้วโอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอดนี่ตัวเฮ่เหรอมันเป็นสัมภเวสีตัวใหญ่ที่สุดที่เราเคยปราบมาแล้วพี่ไม่มีตัวไหนใหญ่กว่านี้
กู ไอตัวนั้นน่ะไอเดย์อะ
ยังไม่เทียบเท่าไอตัวนี้
โอ้โหสมแล้วที่เป็นตัวเฮใต้ทะเลเลย
ให้ไปดูว่ามันกำลังแมสสุดๆเลยนะ
โอ้
ฉันจะไม่ยอม
เออเกิดอะไรขึ้นกับนายสุด
ฉันจะเตะตูดแกไอ้เจ้าตัว เฮฟวี่นายอยู่
ให้ฉันมีโอกาสได้ขยับตัวก่อน
<laughs> ยังไม่ได้
ช่วยดู
เฮฟวี่เฮฟวี่ทั้งเกาะเนี่ยอยู่ในระยะการโจมตีของมันหมดเลยเว้ย
เราวิ่งไม่ทันหรอกแค่มันถึง2 วิมันก็กินแล้วแล้ว
ฉันจะไม่ยอม โซเจอร์คนนี้ขอทำให้ตัวมันเล็กลงนะนี่คือ size original ของมันนะคนตัวมันใหญ่อย่างนี้จริงๆโซเจอร์ขอขยายให้มันเล็กลงแล้วกันนะไม่งั้นเล่นไม่ได้เลย
ไม่เห็นอะไรวะ
มันเอาหัวจมดินวะ ตัวแค่นี้พอแล้วแก <laughs> ใครออกแบบแกบอกฉันมา
พระเจ้าสร้างแกทำไมหน้าตาแกอย่างนี้
<laughs> พระเจ้าเกลียดแกแน่บอกพระเจ้าเกลียดแกแน่เลย
ดูลูกตาสิดูหน้าแกสิ
เหมือนขี้เกียจสร้างอะ
เหมือนขี้เกียจสร้างอะแบบสร้างไปอย่างเงี้ยแล้วก็ขยายตัวให้ใหญ่อย่างเดียวอะ
มันดำมันอยู่ใต้ทะเลพี่ skill มันคือการดำอยู่ใต้ทะเล โอ้โห โอ้โหขนาดปรับเป็นตัวเล็กแล้วเฮฟวี่
เฮ้ยไม
มันสามารถดำดินมันสามารถดำดินได้ด้วยอ่ะมันขึ้นมาแล้วเฮฟวี่โอกาสโจมตีเรามาถึงแล้ว
่ อู ขึ้นมาขึ้นมา
โอ้โหมันโกงเกินไปแล้ว
ไม่ต่อไปเป็นฉันไม่นะลูกค้าลูกค้าตายไปแล้วดิ
สะเทินน้ำสะเทินบกสัมภเวสีสะเทินน้ำสะเทินบกเฮฟวี่ทำในเมื่อ
ไม่
แกอยู่บนพื้นดินแล้วแกได้เปรียบเราจะไปอยู่ข้างบน
ใจเราจะบิน เราเจอไปด้วยเออ
กะไม่ขึ้นอ่ะ ไม่ได้แดกฉันหรอก
<laughs>
<laughs> เฮ้ยเครื่องยังเพิ่งขึ้นอะจ๊บ โอ้โหมันระเบิดเครื่องฉันทิ้ง
โอ้ยฉลาดแล้วเนี่ย
เอ้ยเฮฟวี่เอ้ย มันลงไปแล้ววันนี้แหละโอกาสเราเฮฟวี่ตัวมันใหญ่มากเราต้องใช้ระเบิดขนาดยักษ์หยอดเข้าไปในปากมัน
ใช่ดูตัวทางมันอ้าปากอยู่ตลอดเวลานะ
ถึงเวลาของการเป็น engineer และความรู้ที่ฉันเรียนมาตอนที่ฉันยังเรียนช่างอยู่ระเบิดที่มีกำมะถันอัดอยู่ประมาณ 1,000 ตันมันมีความรุนแรงระเบิดพอๆกับที่ทิ้งในฮิโรชิมาเลยนะเราจะหยอดมันเข้าไปในปากมันพอมันขึ้นมาเฮเว่นี่คือแผนของเรากูดแผนไหมล่ะเฮเว่นี่คือที่นั่งแกนะ
ฉันไม่อยากรู้จริงๆเลยว่าจะสมมติว่าฉันลงมาจะเป็นยังไงนะ
ไม่เป็นไรเฮเว่นายพร้อมอยู่แล้ว เฮเว่นายมันกำลังมาแล้วฉันได้ยินเสียง
ใช่ฉันรู้สึกได้
โอเคขึ้นแล้วนะเฮเว่
แล้วก็ เดี๋ยวเราไปท่านท่านนอน
โอ้โคตรหนักหนักแกเฮเว่
ท่านฆ่าลิงอย่างนั้น โอ้ไม่ระเบิดอ่ะ
ระเบิดก็หนักด้วยหนักกับแกด้วยเฮเว่มันอยู่ไหนเฮเว่
โอ้โห
เรียกมันเฮเว่เรียกมันออกมาเลย
นั่น เราเจอใช่แล้วอะไรขาวๆตรงนั้นนะ
เฮ้ย ใช่ปะเฮ้ยพอดีจอเหมาะพอดีเฮ้ย
มา เออโซเจอร์
เอาเฮ้ยเอาโอ้โหให้พี่ใช้อุตส่าห์หยอดระเบิดเข้าไปในกลางมาเลยมันไม่ตายเหรอ
ฮะ มันกำลังกินหญ้าอยู่
มันคิดว่ามันเป็นหินเหรอ
อู้อู
โอ้มันออกมาแล้วคุณหาเลขแล้วมันไม่ยอม <laughs> ใครบังอาจให้มาหาเลขโดยไม่รับอนุญาตเหรอเฮ้ยมันจะกลับลงน้ำแล้วให้พี่อย่าให้มันหนี ไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดไก่พันธุ์มันขี้โกงเกินไปแล้ว
เออโซเจอร์ โอ้ใช่เลย
โกง
พ่อแม่แล้ว
ไม่พระแม่ยังไม่วางวันนี้แล้วเคยปราบคนคนนี้มาแล้วเราสามารถใช้งานเขาได้หาพื้นที่ที่เป็นทรายหน่อยให้พี่
แล้วก็เต็มเลยเนี่ย
นี่ไงผู้ที่กำเนิดจากทรายให้พี่
โอ้โห
ยักษ์มันต้องเจอกับยักษ์
เดี๋ยว
โอ้มันโอ้
แข็งแกร่งเกินไป
ถึงก็ต้องบินนะคนดูคิดไงไอ้ตัวเนี้ยถึงก็ต้องบินนะไม่ต้องห่วงให้เว้ยเรายังมีอีกเป็นยวงเลย
เออ
ผู้ที่กำเนิดจากทราย
อ่า
โอ้ตายหาโอ้ตายหา กลายเป็นวงแหวนไปแล้ว
ไม่นะไม่นะเอ็กโซเดีย
เฮ้ยเรามีพญานาคจากเมืองไทย โอ้โห งดงามพญานาคผสมพันธุ์กับงู
กลายเป็นพญางู เออเออเออ
ตาย
โอ้โหนี่พญานาคที่ทรงอิทธิฤทธิ์ขนาดนี้ไม่สามารถสู้กับไอตัวเฮ้ยใต้ทะเลลึกได้เหรอนี่
เอายมทูตมาลากวิญญาณบาปลงสู่ขุมนรกไป
โอ้โห
นี่ <laughs> เพียงแค่เอาตีนเหม็นๆให้ยมทูตดมยมทูตก็ตายเลย
โอ้กิมเดอะริปเปอร์รับไม่ได้
นายทำอะไรกับมันสักทีดิเฮฟวี่
แต่ปืนของฉันยิงมาหลายรอบแล้วมันไม่เป็นไรเลย
แถมมันมีความสามารถในการกระโดดงับเราจากที่สูงได้ลอนดอนมอนิเตอร์เฮ้ยเฮ้ยยิงมาสิแกไม่เห็นมันเหรอ แฮงแฮงแฮง
น้าไปปล่อยในน้ำก็แห้งสิช็อต
ตัวคิกโกให้เว้ยเรายังไม่มีสัมภเวสีตัวไหนที่แบบมีธาตุดินดำดินเลยให้เว้ยเราเสียเปรียบอย่างรุนแรง
ใช่แล้วเรามีแต่ธาตุอะไรธาตุทรายธาตุไฟธาตุเรามีทุกธาตุแล้วยังเป็นธาตุดำดิน
ไม่มีธาตุดำดินอะไปสู้กับมันยังไงอะเฮ้ยเว้ยอย่างน้อยโคโรนาอาจจะช่วยคุณได้นะ
ไอ้หมอนี่ถ้ายิ่งกินแล้วยิ่งแข็งแกร่ง
ปล่อยโคโรนาใส่มัน เฮ้ยเฮ้ยซูซี <laughs> เฮ้ยเราเจอคู่ต่อสู้ที่สูสีแล้วไวรัสโคโรนากับตัวเฮสู้กันไวรัสโคโรนากำลังพยายามจะแทรกแซงเข้าไปในเส้นเลือดเข้าในร่างกายของไอ้เจ้าตัวเฮเอาตัวเฮหายไปไหนแล้วสัมภเวสีของฉันบอกว่ามันดำดินหนีไปเฮ้ยให้ตายสิมันดำดินหนีไปไหนแล้วโอ้ โอ้เอ๊ะสามบุรุษกามตูด
โอ้เดี๋ยวเมื่อกี้ฉันบินผ่านอะไรมาหรือเปล่า
นายบินผ่านพวกเขามานายไม่รู้ตัว
อยู่ไหนแล้วผมรู้กับตูดไอ้หมอนั่นมันอยู่ไหนอะสามลูกกับตูดบอกว่ามันกำลังดำดินอยู่
เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โห สวย เฮ้ยพี่ดูมุมนี้นี่ดูมุมนี้โอ้
โอ้โห
เก๊กเก๊กห้ายันตะวันตกลับฟ้าเก๊กจนตะวันตกลับฟ้า ดูแสงแบบ
แม่
องศาของแสงและความ smooth และความพอดีของมันเป๊ะทุกอย่าง
โอ้โหมันงดงาม
สามลูกกำตูนให้ลำแสงจีซัดมา
เอ้ยเอ้ยไอ้
อะไร
โคโรนาตัวจิ๋ว
เอ้ย โคโรนาอุ้ย
What
เฮ้ยมันตัวมันเล็กลงอ่ะ
สงสัยหลังจากที่โดนโคโรนาแทรกซึมเข้าไปมันก็เลยหงอยมั้ง
อายตัวเล็กลงน่ารักจังเลยเฮ้ย เครื่องบินเยอรมันมาแล้วอยู่นี่เหรอ
ยิงโดนไหม
อุ้ยโอ้โห มันกระโดดตะครุบเลยพี่เห็นไหม
ใช่จะไม่ใช้แสงชี้ชัดก็พอนะ เรียบร้อย
ทำไมนายรีบฆ่ามันจังเลย
เอ้าแล้วแสงชี้ชัดอยู่ในมือทั้งทีทำไมถึงไม่ให้ใช้ให้คุ้มล่ะ
นายไม่ให้มันแบบได้แสดงศักยภาพเลยเหรอ
ไม่มันกินผักมาเยอะแล้ว
จัดการให้เว้ยใช้ลำแสงที่เล็กเท่าขี้มดยิงใส่มัน <laughs> ลำแสงจากนาซา ตายให้ไปแกยิงสมาชิกในครอบครัวมันตายเพราะมันดูว่ามันกำลังโกรธเกรี้ยวมากแล้วจัดการให้เว้ย
ได้เลย
<laughs> ก่อนแกจะฆ่าฉันจะเอาแกไปด้วย เฮ้ยเราไปดำดูได้นะว่ามันหมดหรือยังเฮ้ย ดุม
โอ้ฉันรู้สึกเป็น
ว้า
ทะเล
เฮ้ยพี่ถ้าดำมาแบบลึกๆกันแล้วมาเจออย่างเงี้ย
วายขึ้นเลยด่วนๆ
หัวใจวายเลย
หัวใจวายแบบเสียบพันแล้วก็
โอ้โหมัน
จบชีวิต
วายมันมาแล้ว
ผมไม่
เฮ้ยพี่
โอ้
มันอยู่ใต้ดินมันใต้ดินสามารถปกป้องมันจากลำแสงจีซันได้
โอ้ไม่นะเห็นแต่เงาเดี๋ยวนะไม่ เฮ้ย
อ้าวตายอ่ะโดนอ่ะเฮฟวี่มันตายแล้วเรายิงโดนมันเฮฟวี่
ใช่แล้วโอ้
เฮฟวี่เราสามารถปราบไอ้เจ้าสัมภเวสีไอ้เจ้าตัวเฮใต้น้ำทะเลลึกได้แล้วเฮฟวี่
ใช่แล้ว
โอ้พระเจ้าเฮฟวี่รอบนี้รู้สึกว่ายากพอสมควรนะถ้าเราไม่ใช้ลำแสงจีนสั้นเราสู้ไม่ได้เลยนะเนี่ย
โอ้นั่นสิโอ้โหเพื่อเอาอย่างอื่นนี่ยิงมันไม่เข้าเลยอะ
มันอยู่ใต้น้ำเฮฟวี่แล้วแถมมันดำดินด้วยนะเมื่อกี้ในแบบ skill การดำดินของมันเราได้วิญญาณมันมารับใช้แล้วเฮฟวี่ จงมารับใช้เราเพื่อเอาบุญแล้วฉันก็จะปล่อยแกไปสู่สุคติ จะได้ไปผุดไปเกิดสักทีนะไอ้เจ้าตัวน่ารังเกียจเราจับมันมาไม่ใช่ว่าเราจะมาทรมานหรือใช้งานมันให้เราจับมันมาเพื่อมาใช้งานให้มันได้บุญเยอะๆแล้วเราพอมันมีบุญมากพอเราก็จะให้มันไปสู่สุคติเฮฟวี่
ใช่แล้วแล้วมันก็จะได้ขึ้นสวรรค์ถึงหน้าตามันจะแบบพระเจ้าสรรสร้างมาอย่างเงี้ย
พระเจ้าขี้เกียจสร้างมากกว่าเอาล่ะก็ดูก็จบไปแล้วสำหรับการปราบสัมภเวสีเจ้าตัวเฮกไก่พันตัวนี้เป็นไงมั่งจ้าคนดูเงินเราก็ไม่ได้เหมือนเดิม
ใช่ใช่แล้วเราก็ไม่เงินเพราะลูกค้าชิงตายตั้งแต่ต้นเลย
ยังไม่เหมือนแค่อย่างเดียวคือตายเร็วขึ้น
ไอ้นี่มาไอ้นี่มาปุ๊บปุ๊บแดะ
กินลูกค้าก่อนเลย ตัดไฟแต่ต้นลมมาตัดขาเราก่อนเลย
ใช่แล้วทำให้เรารู้สึกแบบท้อแท้ก่อนอะ
แม้เราจะไม่ได้เงินแต่เราก็จะปราบแกให้ได้เพราะเราอยากได้วิญญาณแกมาใช้งานเอาล่ะคนดูก่อนไปโซโจ้ก็มีคำถามมาถามเพื่อนๆเหมือนเดิมมันจะคำถามว่าคือถ้าเพื่อนๆเจอเจ้าตัวเฮ่น้ำลึกกลายพันธุ์ตัวนี้นี่ตัวนี้ตัวสัมภเวสีที่แข็งแกร่งตัวนี้คนดูจะมีวิธีจัดการมันยังไงนะจ๊ะอย่าลืมตอบกันมาเยอะๆนะจะประกาศในคลิปถัดไปนะจ๊ะเอาล่ะคนดูเป็นไงบ้างกันชอบกันหรือเปล่าถ้าชอบก็ช่วยกันฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เฮฟวี่กับโซเจอร์ในการปราบสัมภเวสีต่อไปด้วยนะจ๊ะกดกันเยอะๆนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้ด้วยหนามีกลุ่ม Discord มีแฟนเพจ Facebook สามารถเข้ามาคุยมาเล่นมาติดต่องานติดตามข่าวสารการปราบผีหรือเข้ามาหาเพื่อนเล่นเกมส่งรูปภาพได้นะจ๊ะลิงก์เข้า Discord หรือกับแฟนเพจ Facebook อยู่ใต้คลิปเข้ามากันได้เรื่อยๆเลยนะจ๊ะเข้ามาเยอะๆเลยมีเพื่อนเยอะแยะเลยสำหรับคลิปนี้โซเจอร์กับเฮฟวี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะเจอกันคลิปหน้านะเพื่อนๆ bye bye จ้าไหว้งามๆสวัสดีครับ